สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาเจอกับครูแนนกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ค่ะแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุกับเรื่องแรงดึงดูดและแรงผลักของแม่เหล็กค่ะบายครูแนนทิพราภาค่ะโรงเรียนสังทองวิทยาจังหวัดกระบี่ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถระบุขั้วแม่เหล็กได้ 2. นักเรียนสามารถพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นระหว่างขั้วแม่เหล็กเมื่อนำเข้ามาใกล้กันได้ 3. นักเรียนสามารถปฏิบัติกิจกรรมเกี่ยวกับแรงดึงดูดและแรงผลักของแม่เหล็กได้ค่ะในเรื่องของแรงแม่เหล็กนะคะเราก็จะมาพูดถึงแม่เหล็กกันก่อนนะคะแม่เหล็กนะคะมีขั้วสองขั้วนะคะคือขั้วเหนือนะคะขั้วเหนือนะคะ North ใช้สัญลักษณ์ N นะคะเป็นสีแดงนะคะขั้วใต้นะคะเสาใช้สัญลักษณ์ S ค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะแรงแม่เหล็กนะคะซึ่งแม่เหล็กนะคะจึงมีแรงแม่เหล็กอยู่โดยรอบของแท่งแม่เหล็กนะคะซึ่งตำแหน่งปลายแท่งแม่เหล็กนะคะจะมีอำนาจแม่เหล็กสูงสุดค่ะและจะลดน้อยลงเมื่อเข้ามาตรงกึ่งกลางแม่เหล็กนะคะโดยแรงแม่เหล็กนะคะจะวิ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันนะคะต่อมานะคะแม่เหล็กก็จะมีสนามแม่เหล็กใช่ไหมคะเกิดขึ้นโดยมีทิศพุ่งจากขั้วเหนือไปสู่ขั้วใต้นะคะสังเกตนะคะซึ่งบริเวณปลายแท่งแม่เหล็กนะคะจะมีแรงดึงดูดมากที่สุดเลยค่ะและจะลดน้อยลงเมื่อถัดเข้ามานะคะและจะไม่มีแรงดึงดูดเลยตรงกึ่งกลางแท่งแม่เหล็กนะคะต่อไปนะคะเป็นลักษณะของสนามแม่เหล็กนะคะภายนอกของแท่งแม่เหล็กนะคะจะมีทิศทางของเส้นแม่เหล็กนะคะพุ่งออกจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ค่ะส่วนเส้นแรงแม่เหล็กนะคะจะแสดงถึงอำนาจแม่เหล็กนะคะหรือสนามแม่เหล็กที่สร้างจากแท่งแม่เหล็กค่ะและภายในแท่งแม่เหล็กนะคะจะมีทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กพุ่งจากขั้วใต้ไปขั้วเหนือค่ะถัดมานะคะมาดูแรงระหว่างแม่เหล็กกันนะคะแม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะก็จะมีแรงกระทำต่อกันและกันนะคะโดยอาจจะเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันดังนี้ค่ะ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วต่างกันไว้ใกล้กันนะคะก็จะเป็นแรงดึงดูดนะคะเมื่อ หัน ขั้วแม่เหล็ก2แท่งนะคะเข้าหากันโดยวางขั้วเหนือใกล้กับขั้วใต้นะคะ N กับ S หรือ วางขั้วเหนือ หรือวางขั้วใต้ใกล้กับขั้วเหนือนะคะ S กับ N นะคะก็จะเกิดแรงดึงดูดต่อกันค่ะ ต่อไปค่ะ แรงระหว่างแม่เหล็กนะคะ เมื่อแม่เหล็กแต่ละแท่งนะคะมีแรงกระทำต่อกันและกันค่ะโดยอาจเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักกันนะคะดังนี้ค่ะไปดูลักษณะดังนี้กันนะคะ เมื่อวางแม่เหล็กขั้วเหมือนกันไว้ใกล้กันค่ะก็จะเกิดเป็นแรงผลักกันนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ เมื่อหันขั้วแม่เหล็กนะคะสองแท่งเข้าหากันนะคะโดยวางขั้วเหนือใกล้กับขั้วเหนือ N กับ N นะคะหรือ วางขั้วใต้ใกล้กับขั้วใต้ S กับ S นะคะก็จะเกิดแรงผลักกันค่ะ นี่ก็เป็นแรงระหว่างแม่เหล็กนะคะจะสรุปได้ว่านะคะแรงดึงดูดนะคะเมื่อหันแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากันนะคะก็จะเกิดแรงดึงดูดกันค่ะ และแรงผลักนะคะเมื่อหันแม่เหล็กนะคะขั้วเดียวกันเข้าหากันนะคะก็จะเกิดแรง ผลักกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำเช่นเคยค่ะเดี๋ยวเราออกไปทำกิจกรรมกันนะคะครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย